สวัสดีครับอยู่กับเกม The Jurassic Survival ฝนตกจริง วันนี้มันจะมาทำอะไรรีวิวชุดนอนกันเขาที่ไหนเนาะ ได้หรือบอกค่าป้องกันด้วยโอเคไปเดี๋ยว โอเคละ โอเคเอาชุดแรกมาก่อนเลย เดี๋ยว นี่เป็นชุดขั้นพื้นฐานนะครับก็จะมี ในส่วนของหมวกมีเกราะป้องกัน3ในส่วนของ ในส่วนของเชือก เชือก มีค่าป้องกันประมาณ5กางเกงมีค่าป้องกัน4รองเท้ามีค่าป้องกัน2ถือว่า ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยเรา โอเคไปต่อ ก็แหม่มกันนะเราเนี่ย เย้ลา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  ชุดต่อไป นี่ก็คือในส่วนของชุดหนังนะครับโอเค มาเดี๋ยวขอใส่เต็มยศก่อนแป๊บ ในส่วนของหมวกจะมีค่าป้องกันอยู่ที่5ในส่วนของ เสื้อเกราะจะมีค่าป้องกันอยู่ที่8ส่วนของเกงมีค่าป้องกันอยู่ที่7ส่วนของรองเท้ามีค่าป้องกันอยู่ที่4แล้วก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ เดี๋ยว ค่าป้องกันใช้ได้ค่าป้องกันนะครับ โอเคที่ต่อไป แล้วก็จะได้ยา โอเคแล้วถ้ามีเสียงสอดแทรกแล้วขออภัยด้วยครับพอดีบ้านผมฝนตกนะ โอเค เย้ โอเคชุดต่อไปเป็นชุดกระดูก ในส่วนของหมวกจะมีค่าป้องกันอยู่ที่8ในส่วนของเกราะจะมีค่าป้องกันอยู่ที่11ในส่วนของกางเกงจะมีค่าป้องกัน อยู่ที่10รองเท้ามีค่าป้องกันอยู่ที่7จะถามว่าเท่ไหม สุดยอด โอเคไปได้ โอเค คือมันมีชุดหนึ่งนะที่ผม ปลดล็อกยังไม่ได้เป็นชุดแดงๆไอ้ชุดแดงๆอะไรเนี่ยแหละ จะถามว่าเท่ไหม ยอด ไม่รู้ว่าสุดยอดไปถึงไหนนะโอเคเดี๋ยวเก็บมัน ในเรื่องรีวิววันอื่นเดี๋ยวผมค่อยทำนะครับโอเค คลิปนี้รีบตัดรีบไปเลย ชุดสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดชุดเหล็ก โอเคละไป ในส่วนของหมวกจะมีค่าป้องกันอยู่ที่11ในส่วนของเสื้อเกราะจะมีค่าป้องกันอยู่ที่16ในส่วนของ กางเกงมีค่าป้องกันอยู่ที่13ในส่วนของรองเท้ามีค่าป้องกันอยู่ที่10คือชุดนี้มันเป็นชุดที่แบบ โอ้ โคตรเท่เลยอ่ะ อีกชุดตัวหนึ่งมันอยู่ที่ไหนนี่แหละแต่ผมหาวิธีอยู่ โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อนะ ถ้าไม่มีก็ จะทำอยู่เหมือนเดิมแหละ โอเคละบาย